ผมจะทำให้กรุงเทพดีขึ้น สวัสดีครับ ผมคือปรมาจารย์โบบิ ผู้อาสาปฏิวัติกรุงเทพมหานครให้เป็นมหานครที่น่าอยู่อาศัยมากที่สุดในโลก
โอเค อ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ คุณโบบิเนี่ยเคยให้หัวข้อมาว่าทำไมมหานครคลองไทยเนี่ยมันทำให้ทั้งโลกมั่งคั่งได้
ครับ มหานครคลองไทยสร้างความมั่งคั่งให้กับคนทั้งโลก เนื่องจากมหานครคลองไทย จะเป็นโครงการที่รวมสินค้าจากโลกทั้งใบมาไว้ในที่เดียว 193 ประเทศ 11 ล้านล้านชนิด สินค้า ทุกอย่างครบจบที่เดียว ปกติเนี่ยเราจะต้องส่งเรือไปออสเตรเลียเพื่อรับเนื้อวัว เราจะต้องส่งเรือไปที่เมืองจีนเพื่อรับมือถือ เราจะต้องส่งเรือไปยังเยอรมันเพื่อรับเครื่องกล แต่ที่คลองไทยคุณมาคลองไทยที่เดียวจบประหยัดเวลา 14 วันไม่ใช่ 3 วัน เพราะคุณไม่ต้องแวะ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 ตามท่าเรือต่างๆไม่ต้องแวะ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 ตามประเทศต่างๆเสียเวลาเสียค่าน้ำมันเสียค่าจอดเสียค่าธรรมเนียม มาของไทย กำไรงามสินค้าหลากหลายและมีทุกอย่างรวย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 ทุกประเทศรวยขึ้น ภาษี 0% คุณไปที่อื่น บางประเทศ 15% บางประเทศ 20% บางประเทศ 30% คุณมาคลองไทยภาษี 0% ปลอดภาษีครับ ทั่วโลกจะส่งเรือมาเพื่อซื้อสินค้าทุกชนิดจากประเทศไทยในราคาสูงสุดคนไทยจะรวย และเมื่อเขาเอาสินค้าไปขายในประเทศอุ้ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอุ้ยข้าวหอมมะลิตุ้งกุลาร้องไห้อุ้ยกินไปร้องไห้ไปทำไมมันอร่อยอย่างนี้อุ้ยไม่เหมือนข้าวหอมมะลิเวียดนามแหวะ เป็นไงล่ะ มังคุดไทย จากเดิมเราขายได้กิโลละ10 บาท15 บาท ขณะที่มังคุดอินเดียกิโลละ1,000จากประเทศไทยเหมือนกันพอไปถึงอินเดีย 1,000 บาทต่อกิโลกรัมพอไปถึงอังกฤษ 1,800 บาทต่อกิโลกรัมพอไปถึงอเมริกา 2,500 บาทต่อกิโลกรัมเราขายถูกถูกมาคลองไทยเราขายกิโลละ100เกษตรกรยิ้มไหม15 บาทกลายเป็น100ยางกิโลละ20กลายเป็น200 happy ไหม ลำไยจากขายได้กิโลละ30กลายเป็น300 happy ไหม
ก็คือคำว่าไอ้คลองไทยเนี่ยคือเราเป็นศูนย์กลางที่จะเอาผลิตภัณฑ์ของไทยเองนี่แหละค่ะให้ต่างชาติเข้ามารับตรง
ใช่ครับและ รวมสินค้าทุกชนิดของโลกไว้ที่เดียวกันด้วยเรากินค่าตง รายได้ของมหานครคลองไทยคือปีละ300 ล้านล้านบาทเราจะกันเงิน50 ล้านล้านบาทเอาไว้ให้แจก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 คนไทยทุกคน คนละ40,000 บาทต่อเดือน แวแวแว เกิดมารับ 40,000 บาทต่อเดือน รับไปจนตายรับไปจนตายรับไปจนตายทุกเดือน 40,000 บาทต่อเดือน
คุณโบบิกำลังพูดแบบว่าทุกประเทศเนี่ยเขาจะต้องเอาสินค้ามา drop ไว้ที่เรา มันเป็นไปได้เหรอคะ ทั้งเส้นทางคมนาคมขุดคลองนู่นนี่มันก็ดูยากแล้วมันเป็นการเพ้อฝันหรือเปล่า
การขุดคลองเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีของ193ประเทศเราใช้บุคลากรของ193ประเทศงบประมาณ20 ล้านล้านบาทโดยใช้ทั้งหมดเนี่ย130บริษัท130ประเทศหลักนะฮะแกนหลัก1ประเทศขุด1กิโล จากระยะเวลาการขุดคลอง7ปีจะเหลือเพียงปีเดียวครับ เพราะเราขุดพร้อมกัน130จุด130ชุด ขุดอุโมงค์ลอด3อุโมงค์ทำไปสะพานข้าม คลองไทย10สะพานสร้างไป
แล้วอย่างเงี้ยค่ะต่างทุกประเทศเขาก็ต้องคิดอย่างนี้เหมือนกันว่าเขาก็อยากเป็นหับกลางในการกระจายสินค้าเหมือนกันแล้วเขาจะมาลงที่ประเทศไทยทำไม
เพราะทำเลเขาไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ โชคดีเหมือนประเทศไทยพระเจ้าไม่ได้อวยพรประเทศของเขาเหมือนที่อวยพรประเทศไทยที่ตั้งของประเทศไทยจะไปยุโรปก็ไม่ไกลจะไปจีนก็ไม่ไกลไปออสเตรเลียก็ไม่ไกลจะไปแอฟริกาก็ไม่ไกล ไปอเมริกาไกลนิดหน่อยจะไปขวาก็ได้ซ้ายก็ดีเชิงเอิงเอย
คือคุณโบบิกำลังพูดว่าเราอะทำเลดีสุดแล้วเหมาะกับการที่พวกจะโน้มน้าวให้เขามาลงทุน
ใช่ครับ และเรามีที่ราบ 40,000 ตารางกิโลเมตร ที่จะรองรับ สินค้า 11 ล้านล้านชนิดและสนามบิน ที่ใหญ่ที่สุดในโลกทั้งสนามบินพาณิชย์และสนามบินขนส่ง และสนามบินทางทหารที่จะป้องกันคลองไทยไม่ให้ถูกรุกราน
และที่มองไว้อะค่ะในแผนที่ประเทศไทยเนี่ยไอจุดเช็คอินที่คุณโบบิพูดเนี่ยมันคือตรงไหน
คือจังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่จังหวัด นครศรีธรรมราชจังหวัดสงขลาครับ
คือที่พูดมาเนี่ยคือทำได้แน่ๆ
ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมปรมาจารย์โบบิ รับประกัน สัญญาด้วยชีวิตของผมเอง ผมจะไม่ยอมตายจนกว่าโครงการมหานครคลองไทยจะสำเร็จ ถ้าใครคิดจะหยุดยั้งโครงการนี้มีทางเดียว ฆ่าโบบิซะ
แต่มันก็ต้องใช้ทุนมหาศาลเลยนะคะ
ตอนนี้ทุนพร้อม
พร้อมจากไหน
ทั่วโลก
ยังกู้เขาอยู่เลยค่ะประเทศไทย
ไม่ใช่ครับเราไม่ได้ใช้เงินกู้ใช้เงินลงทุน
คือเราจะรวมนัก
มีแต่คนแย่งกันลงทุนตอนนี้โครงการมหานครคลองไทยเรามีปัญหาเดียวคือรัฐบาลไม่ยอมอนุมัติ ให้มีการศึกษาเชิงลึก
<laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นที่คุณโบบีบอกว่าไอ้จุดเช็คจุดที่เราจะต้องลงไปทำคือตรังนครอะไรพวกนี้ค่ะมันเป็นการสร้างกระแสเพื่อเพิ่มมูลค่าที่ดินหรือเปล่าถ้าจะมองในแง่นี้ก็ได้หรือเปล่าคะ
เราจะมองในแง่นั้นก็ได้ถ้าเราเป็นคนคิดลบ แต่ถ้าเราคิดบวกเราก็จะเข้าใจว่าผลประโยชน์มหาศาลอยู่บนแผ่นดินของเรา ผลประโยชน์ปีละ300ล้านล้านบาท
งั้นชี้ช่องทางเลยค่ะว่าตอนนี้ไอ้ที่มันติดติดขัดขัดอยู่อะถ้าคุณโบบีได้ขึ้นไปนั่งตำแหน่งที่มีอำนาจในการตัดสินใจที่ให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้สิ่งแรกที่จะทำเนี่ยกับโครงการนี้ค่ะคือต้องทำอะไรก่อน
สิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยมันขั้นแรกก็คือมันต้องมีการศึกษาเชิงลึก ใช้งบประมาณ 3,000 ล้านบาทเพื่อศึกษาผลกระทบ หลังจากนั้นจึงมีการออกแบบ ให้มีโครงการมีผลกระทบต่อระบบนิเวศน้อยที่สุด ก่อให้เกิดประโยชน์เชิงพาณิชย์มากที่สุดสร้างมลพิษน้อยที่สุด เมื่อผ่านกระบวนการออกแบบแล้วจึงทำการเปิดประมูล ในการก่อสร้าง และประมูลสัมปทาน ว่าใครให้ประโยชน์กับรัฐบาลสูงสุดคนนั้นก็ได้โครงการนี้ไป
ถ้าโครงการมันเกิดขึ้นแล้วคุณโบบิมองว่าคนที่จะเข้ามามีส่วนในการบริหารอีกโครงการนี้มันควรจะเป็นใคร
เป็นปรมาจารย์โบบิเท่านั้น ปรมาจารย์โบบิเท่านั้นที่เหมาะสมที่จะเป็นผู้ว่ามหานครคลองไทยเพราะปรมาจารย์โบบิรู้ว่า ต้องทำอย่างไรโครงการมหานครคลองไทยถึงกำไรปีละ300ล้านล้านบาท คนอื่นเขาคิดได้แค่ว่า1ล้านล้านบาทเยอะจังเลยเยอะจังเลยเยอะจังเลย
สุดท้ายอะค่ะอยากให้คุณโบบิพูดในก้อนเลยว่ามหานครคลองไทยเนี่ยมันทำผลประโยชน์ให้ประเทศไทยแน่นอนโดยที่ต้องมีบุคลากรอย่างคุณโบบิ
ผมคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้โครงการมหานครคลองไทยสำเร็จและมีกำไรมหาศาล คนอื่นอาจจะทำมหานครคลองไทยสำเร็จได้ภายใน50ปี แต่ผมสามารถทำได้ภายใน10ปี และกำไรปีละ300ล้านล้านบาทผมเอาชีวิตผมเป็นประกัน
แต่ลำดับแรกฝากฝังเรื่องที่จะผู้ว่าค่ะลำดับใกล้ๆนี้ก่อน
สำหรับเรื่องผู้ว่ากรุงเทพมหานคร อยู่ดีกินดี เงินทองหาง่าย กว่าเดิมคุณภาพชีวิตคนกรุงเทพต้องดีขึ้น ปรมาจารย์โบบิมาเพื่อปฏิวัติกรุงเทพเป็นว่าที่ผู้ว่ามหานคร ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ผู้ที่จะ ปฏิวัติกรุงเทพ สู่ มหานครที่ดีกว่าเดิมและพัฒนาให้เป็นมหานครที่ดี และน่าอยู่ที่สุดในโลก ผมมีคำถาม ถ้าปรมาจารย์โบบิล้มเหลวไม่สามารถทำให้ กรุงเทพมหานคร เป็นมหานครที่น่าอยู่ที่สุดในโลกแต่ได้แค่อันดับสอง คนกรุงเทพพอใจไหม จะไล่ปรมาจารย์โบบิออกไหม ถ้าได้อันดับ3ล่ะ ของโลก ในทุกๆด้านล่ะ นี่เป็นคำถามนะฮะ แต่เป้าหมายผมคืออันดับหนึ่ง กรุงเทพต้องเป็นที่หนึ่งในทุกด้าน